ผู้ที่ติดโควิด -19 สามารถสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่ สวัสดีทุกท่านครับ จากที่หลายคนมีความสงสัยว่าผู้ประสงค์สมัครรับเลือกตั้งที่ติดโควิด -19 หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สามารถสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่นั้น ณ ขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีการออกมาตรการและมีการซักซ้อมแนวทางการจัดการการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อกรณีดังกล่าวนี้ ตามหนังสือซักซ้อมแนวทางการจัดการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ลงวันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ปรากฏข้อความดังนี้ ย่อหน้าที่ 3 ในการรับสมัครรับเลือกตั้งในแต่ละวันหากเจ้าหน้าที่คัดกรองมีการตรวจพบว่า ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งรายใดเคยเป็นผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือเคยมีประวัติใกล้ชิดผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือไม่ผ่านการตรวจอุณหภูมิให้แยกผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งรายนั้น ไปยังสถานที่จัดไว้โดยเฉพาะ เพื่อดำเนินการการรับสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นไปตามขั้นตอนของระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการรับสมัครรับเลือกตั้ง ย่อหน้าที่ 4 อ1สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับแจ้งจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขว่า โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ถือเป็นโรคติดต่ออันตรายตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายฉบับที่ 3 พ.ศ. 2563 ลงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 ซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคมีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ในการพิจารณาดำเนินการหรือออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ผู้ที่เป็นโรคหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคเข้ารับการแยกกักหรือกักกันณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด จนกว่าจะพ้นระยะติดต่อของโรคหรือสิ้นสุดเหตุอันควรสงสัย เพื่อมิให้โรคดังกล่าวแพร่ออกไปซึ่งผู้ที่จะได้รับคำสั่งดังกล่าวจะต้องได้รับการตรวจรักษาหรือชันสูตรทางการแพทย์ และอยู่ในสถานที่ตามระยะเวลาที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดโดยจะออกไปนอกสถานที่ดังกล่าวไม่ได้ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ ได้ขยายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว ในหลายจังหวัดของประเทศไทย อีกทั้งเชื้อไวรัสได้มีการกลายพันธุ์ทำให้มีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผู้ที่มีความประสงค์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้มีคำสั่งให้ผู้นั้นเข้ารับการแยกกักหรือกักกันณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนดจึงไม่สามารถออกจากสถานที่ดังกล่าวเพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ ดังนั้นเราสามารถแยกสรุปเป็นกรณีได้ว่า กรณีผู้ประสงค์สมัครรับเลือกตั้งรายใด เคยเป็นผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือเคยมีประวัติใกล้ชิดผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สามารถเข้ารับการสมัครรับเลือกตั้งได้ โดยมีสถานที่ที่จัดไว้ให้โดยเฉพาะ กรณีผู้ประสงค์สมัครรับเลือกตั้งไม่ผ่านการตรวจอุณหภูมิสามารถเข้ารับการสมัครรับเลือกตั้งได้ โดยมีสถานที่ที่จัดไว้ให้โดยเฉพาะ กรณีผู้มีความประสงค์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อได้มีคำสั่งให้ผู้นั้นเข้ารับการแยกกักหรือกักกันณสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด ไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งได้ ทั้งนี้เนื่องจากในการสมัครรับเลือกตั้งนั้นผู้สมัครต้องมาแสดงตนณสถานที่รับสมัครรับเลือกตั้งด้วยตนเอง ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดในการตอบข้อสงสัยที่หลายคนมีความสงสัยว่าผู้ประสงค์สมัครรับเลือกตั้งที่ติดโควิด -19 หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สามารถเข้ารับการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ